I met you in the summer when you left it was cold.
ครับผมก็มาทำการติดตั้ง Sonoff นะครับ แล้วก็เริ่มลากสายไฟครับผม ก็ผมติดตั้ง Sonoff ไว้ใกล้แผงไฟครับผม อันนี้เป็นบ้านเก่านะครับ แล้วก็ผมก็จะมาไล่สายไฟของบ้านเก่าก่อนว่า สายชุดไหนที่ไปหาโคมไฟ แล้วเส้นไหนเป็นเส้นลายว่าผมจะต่อ output จาก Sonoff ครับ เป็นลายวิ่งเข้าหาลายของหลอดไฟนะครับ ตรงนี้เป็นหลอดไฟครับผม สังเกตว่าจะมีหลอดไฟมันจะจำกันอยู่นะครับ แล้วมันจะมีเส้น main เส้นหนึ่งครับ คือท่อสีเหลืองเส้นนี้ครับ ก็จะมีเส้น main วิ่งมา นี่ครับ มีสายออกจากท่อสองสาย มีสายสีดำกับสายสีขาวครับ คือถ้าเขาทำมาถูกนะครับ ตรงสีดำเนี่ยครับ จะเป็น neutral และสีขาวเนี่ยครับ น่าจะเป็นลายเพราะว่า neutral ครับ มันจะเอามาจ้ำรวมกัน ส่วนลายตัวนี้ครับ มันจะวิ่งมาจากสวิตช์ในห้อง วิ่งขึ้นมาแล้วก็ไปเข้าที่หลอดไฟครับ สวิตช์มันจะตัดต่อลาย ทีนี้ผมจะ confirm อีกทีหนึ่งโดยใช้ไขควงเช็คไฟหรือว่ามัลติมิเตอร์มาวัดเส้นนี้ดูครับว่ามันมีไฟจริงไหม ถ้ามันมีไฟผมก็จะลากสายจาก output ของ Sonoff ครับมาต่อกับเส้นนี้ ครับ ตอนนี้ผมก็ปลดแกะเทปตรงปลายสายไฟเส้นที่ผมคิดว่าเป็นเส้นลายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้มัลติมิเตอร์วัดนะครับ ตอนนี้เราต้องเปิดไฟในห้องเลยครับ เพื่อที่จะให้ไฟมันวิ่งไหลผ่านสายเส้นนี้ เพื่อที่จะเป็นการ confirm ให้แน่ใจว่าเส้นนี้คือเส้นลายจริง เวลาเราต่อไปแล้ว Sonoff จะไม่เกิดการลัดวงจรครับ เดี๋ยวเรามาวัดดูกันเลยครับ ใน 2.2 โวลต์ครับ แสดงว่าเส้นนี้เป็น neutral แน่เลย แสดงว่าไฟบ้านหลังนี้มันถูกสลับสายลายกับ neutral ไว้อยู่ครับ แสดงว่าบ้านหลังนี้มันเอาไฟ neutral ไปผ่านสวิตช์ครับ เดี๋ยวผมต้องกลับสาย main ก่อนครับผม ครับหลังจากที่ผมไปแก้ไขสลับสาย main นะครับลายกับ neutral เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเช็คสายไฟดูครับ ว่าจะเป็นเส้นจะมีไฟแล้วหรือยังครับ เห็นไหมครับ จะเห็นว่ามีอยู่ 71 โวลต์แสดงว่าคือนี้ผมวัดเทียบกับศักย์ที่ไม่ใช่ neutral นะครับ เทียบกับตัวเราเองครับ เทียบกับร่างกายเราได้ 71.5 โวลต์แสดงว่าเส้นนี้ครับคือมีไฟแล้วมีลายแล้ว หรือถ้าจะใช้อีกวิธีหนึ่งง่ายๆครับผม เพียงแค่เรามีไขควงเช็คไฟครับ ก็ลองเอามาเช็คดูได้ครับ อันนี้ผมไม่มีไขควงเช็คไฟ ผมก็เลยใช้มิเตอร์ดูครับ ครับผม เดี๋ยวเราก็จะทำการต่อครับ ต่อสาย output จาก Sonoff ครับผมมาเข้าเส้นนี้ครับ ครับผมก็ทยอยลากสายไปทีละเส้นนะครับ โดยลากจาก Sonoff ครับวิ่งเข้าท่อ สายไฟ ไปโผล่ข้างบนครับแล้วก็วิ่งไปหาโคมไฟในแต่ละห้องนะครับ โดยผมก็จะกำหนด output ของ Sonoff ตามที่ผมต้องการนะครับ นี้ก็จะมี output 1 2 3 และ 4 นะครับ ผมก็จะไล่ไปเรื่อยเดี๋ยวผมลากสายก่อนแล้วกันครับ ครับก็ลากสายไปเรื่อยๆครับจนครบทุกห้องครับ ครับนี่ก็เป็นไฟในโซนห้องโถงครับ ที่เรา ต่อ Sonoff ครับ ครับ แล้วก็มาทำการ wiring สายกันตรงนี้ครับผมต่อสายกันตรงนี้ สายเส้นสีแดงครับสองเส้นนี้ครับ ผมลากมาจาก Sonoff แล้วก็มาต่อเข้ากับ เส้นลายเส้นนี้ครับ ลายเส้นนี้ก็วิ่งไปที่โคมไฟครับ เหมือนกันครับ สีแดงเส้นนี้ ก็มาต่อกับเส้นลายเส้นนี้ครับ ก็วิ่งไปที่โคมไฟเหมือนกัน วิ่งเข้าท่อก็ไปที่โคมไฟ โคมน้นครับ ครับ ต่อไปเราก็ ต่อสาย main power ให้กับ Sonoff ครับ ก็จะมี line in กับ neutral ครับ neutral มัน common กันหมดครับ เข้าช่องไหนก็ได้ นี่ครับ แล้วก็ลาก มาหาที่เบเกอร์ครับ นี่ครับ แล้วก็ต่อ neutral เข้าเบเกอร์ แล้วก็ ต่อลาย เข้าเบเกอร์ครับ โอเคครับ หลังจากที่เราต่อ main power ให้กับ Sonoff แล้วเรียบร้อยครับ ไฟที่ Sonoff ก็จะติดครับ เดี๋ยวเรามาลอง manual ปิดเปิดไฟดูครับ ลายหนึ่งครับ ลายหนึ่งของผมเป็นห้องนอนหนึ่งครับ ตอนนี้ห้องนอนหนึ่งของผมไฟปิดอยู่นะครับ ไฟปิดอยู่ manual on line หนึ่งครับ ไฟติดครับ ไฟติด off on off โอเคครับ อันนี้คือว่าใช้ได้ครับผม ไม่มีการลัดวงจรสายไฟที่เราต่อไปถูกต้องครับ ต่อไปเป็นลาย2ครับ ลาย2ก็คือ output ที่2ลาย2เป็นห้องนอน2ครับ ห้องนอน2ไฟติดครับ ปิดครับ เปิดครับ ปิดครับ โอเคครับผม ต่อไปเป็น ลาย3ครับ เป็นห้องโถงครับ output ที่3ครับ manual เปิดครับ ปิดครับ เปิดครับ ปิดครับ โอเคครับ ต่อไปเป็น ลาย4ครับ เป็นห้องโถงเหมือนกันครับ เปิดครับ ปิด เปิด ปิด โอเคครับผม ทุก output ใช้งานได้ครับ ตอนนี้ก็เหลือ Connect กับ Wi-Fi อย่างเดียวครับ เพื่อที่จะ control ผ่านสมาร์ทโฟนครับ